อี พี สิบสี่ ครับ ติดออยเกียร์ต้องเติมน้ำมันเกียร์เพิ่มขึ้นไหม อันเนี้ยผมจะอธิบายเป็นหลักการไปเลยครับ แทนที่จะตอบว่าต้องเพิ่มหรือไม่เพิ่ม โอเค สมมุติว่าเนี่ยเป็นห้องเกียร์ของคุณ คุณมีน้ำมันเกียร์อยู่สิบลิตร ถ้าวันหนึ่งคุณมาติดออยเกียร์ สมมุติว่าออยเกียร์เนี่ย มีความจุอยู่หนึ่งลิตรเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยแผงเนี่ยเติมน้ำมันเต็มๆไปเนี่ยหนึ่งลิตร เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ เราสตาร์ทรถปึ้งน้ำมันเกียร์ทำงาน ระบบเกียร์ทำงานส่งน้ำมันเกียร์มาเข้าแผงแล้วก็วนกลับ จากสิบเหลือเท่าไหร่ครับ ตอบง่ายมาก เหลือเก้าครับ เพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในนี้หนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ คุณต้องเติมน้ำมันเกียร์หลังจากที่คุณติดตั้งอะ เท่าไหร่ฮะง่ายมากหนึ่งลิตรครับ เพื่อให้มันเป็นสิบลิตรเหมือนเดิม อยู่ในจุดที่น้ำมันเต็มระบบ ต่อไป อันนี้คือเคสติดใหม่นะฮะ ต่อไปสมมติว่าติดเสร็จแล้ว น้ำมันในนี้ก็มีหนึ่งลิตรแล้ว น้ำมันในนี้เราก็เติมไว้สิบลิตรแล้ว ถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนคราวหน้า ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมา ในนี้มีเท่าไหร่ครับ มีสิบถ่ายออกมาสิบปึ้ง คุณก็เติมกลับไปสิบครับ คุณต้องเติมสิบเอ็ดไหม ไม่ต้องฮะ เพราะว่าน้ำมันในนี้มันไม่ได้ออก มันก็ยังอยู่ในนี้ของมันแหละครับ เป็นน้ำมันเก่าที่ยังอยู่ในระบบอยู่ คุณก็ถ่ายออกสิบแล้วเติมสิบ แต่ถ้ามีคนที่แบบ อยากเปลี่ยนให้เต็มๆเลยได้ไหม ได้ครับ คุณก็ใช้เครื่อง flushing แล้วก็บวกอีกหนึ่งลิตรเข้าไป เปลี่ยนให้มันเต็มระบบซะ ให้ครบจำนวนซะ คุณก็จะ ทำได้ตามที่คุณต้องการ ทีนี้มันก็ยังมีคำถามอีก คำถามที่ เจอบ่อย ติดออยเกียร์เสร็จปุ๊บ ต้องเติมน้ำมันเกียร์ไหม อันนี้คือทฤษฎีก่อน แต่ว่าภาคปฏิบัติจริงนะฮะ เวลารถมาหาผมเนี่ย แต่ละคันเนี่ยน้ำมันเกียร์มันไม่ได้พอดีมาทั้งหมดนะครับ สมมุติว่าน้ำมันเกียร์จริงๆอ่ะมันควรที่จะมีสิบลิตร ควรที่จะมีสิบลิตรนะครับในรถคันเนี้ย แต่มันดันมีมาสิบเอ็ดลิตรแล้วอ่ะ สตาร์ทรถปึ้งเข้ามานี่ลิตรนึงไอ้นี่เหลือสิบลิตรพอดีไหมครับพอดีต้องเติมน้ำมันเกียร์ไหมครับไม่ต้องครับเพราะว่าเขาเติมมาแล้วไอ้มันเกินมาแล้วไม่ใช่เขาเติมมามันเกินมา ทำไมมันเกินมา เพราะว่าที่เจอเลยนะถึงแม้ว่าเข้าศูนย์ก็ตามนะ ช่างเช็คระดับน้ำมันเกียร์ไม่เป็น ระดับน้ำมันเกียร์เนี่ย มันเช็คไม่เหมือนน้ำมันเครื่องในรถรุ่นใหม่ๆนะคือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีก้านวัด มีก้านวัดแบบนี้มีสองจุดนะมีเต็มมีน้อย น้ำมันเกียร์ไม่มีก้านวัดละรถรุ่นใหม่ๆนะครับบางรุ่นนะ มันจะเป็นเกียร์อยู่แบบนี้ปึ้งแล้วก็อันนี้เป็นอ่างเกียร์แล้วมันก็จะมีน็อตเนี่ย ถ้าน้ำมันเกียร์เกินจุดเนี้ยมันก็เปิดน็อตเช็คปุ๊บมันก็จะล้นออก จนน้ำมันเกียร์อยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ อันนี้คือพอดีแล้วช่างอ่ะดันไม่เช็คดันคิดว่าเอ้ยลูกค้าซื้อน้ำมันเกียร์เปลี่ยนสี่ลิตร ถ่ายออก เติมหมดเลยสี่ลิตร ทีนี้ระดับอยู่นี่ น็อตล้นไม่รู้จัก ก็กลายเป็นน้ำมันเกียร์เกินมา ไอเนี่ยคือสาเหตุที่หลายๆคันไม่ต้องเติมน้ำมันเกียร์เพราะว่า ร้านเดิมหรืออู่ที่คุณเคย service อ่ะเขาเช็คระดับน้ำมันเกียร์มาไม่พอดี นะครับ อันนี้คือน้ำมันเกียร์เกินอ่ะมันก็มีอีกอ่ะว่า ทำไมต้องเติมหลายลิตรสมมุติเหมือนเดิมเคสเดิม อ่างเกียร์เนี้ยมีสิบลิตรเอ่อที่มันควรจะเป็น แต่ปรากฏว่าในเกียร์เนี้ย มีอยู่แปดเอง อ่ะ ติดออยเกียร์เสร็จปุ๊บสตาร์ทรถปึ้ง มาเข้านี่อีกหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเจ็ด เหลือในระบบทั้งหมดเจ็ด แล้ว ที่ควรจะเป็นคือสิบอ่ะ คุณก็กลายเป็นว่าต้องเติมเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ บวกสาม สุดท้ายแล้วเราจะฟันธงไม่ได้เลยสรุปนะฮะเราฟันธงไม่ได้เลยว่ารถคันนั้นต้องเพิ่มไหมแต่ถ้าของเดิมมันพอดีมาต้องเพิ่มครับ แต่สุดท้ายแล้วเราจะเช็คดูก่อนทุกคันด้วยวิธีที่ถูกต้องหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จปุ๊บ สตาร์ทรถปุ๊บเราเช็คระดับเลยครับเช็ครูล้นหรืออะไรก็แล้วแต่พอดีไหม ถ้าพอดีก็จบถ้าขาดก็เติมถ้าเกินไหลออกก็ไม่ต้องเติมจบแค่นี้ครับนี่คือกระบวนการของเขาเลยหวังว่าจะช่วยได้แล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นครับขอบคุณครับ